เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าผู้ถือหุ้นที่เสียงดังที่สุดในบริษัท เกิดอยากจะจัดประชุมขึ้นมาด้วยตัวคนเดียวเลยเนี่ย มติที่ออกมามันจะใช้ได้จริงตามกฎหมายหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขปริศนาทางกฎหมายที่แบบน่าทึ่งมากๆเรื่องนี้กันครับ เป็นเคสของบริษัทเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่การตัดสินใจแค่ครั้งเดียวนำไปสู่เรื่องราวในชั้นศาลเลยทีเดียว เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครหลักในเรื่องนี้กันก่อน นี่คือบริษัทที่ชื่อว่าเพื่อนเนติ จำกัด ดูจากสัดส่วนหุ้นแล้ว โอ้โห เห็นชัดเลยนะครับว่าอำนาจมันต่างกันลิบลับเลย คุณหนึ่งเนี่ยกุมหุ้นไว้ถึง 80%ส่วนคุณ 2 กับคุณ 3 มีกันอยู่แค่คนละ 10%เท่านั้นเอง ซึ่งไอ้เจ้าสัดส่วนนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องมันก็เริ่มจากเรื่องธรรมดาธรรมดาในบริษัทนี้แหละครับ คือคณะกรรมการเขาอยากจะแต่งตั้งกรรมการเพิ่มอีกสักคน ชื่อว่าคุณตรี ก็เลยต้องเรียกประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้น เพื่อมาลงมติกัน ฟังดูเผินๆก็เป็นเรื่องปกติมากๆของการทำธุรกิจใช่ไหมครับ แต่นี่แหละครับ คือจุดที่ทำให้เกิดปัญหาตามมา และจากจุดนี้ไปเราจะมาเจาะลึกกันเลยครับว่าไอ้การประชุมที่ว่าเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนทำไมถึงกลายเป็นคดีความขึ้นมาได้ ลำดับเหตุการณ์ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือบริษัทเนี่ยส่งจดหมายเชิญประชุมไปรษณีย์ลงทะเบียนไปในวันที่ 1 ตุลาคม เพื่อที่จะประชุมกันในวันที่ 11 ตุลาคม แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ จดหมายดันไปถึงมือคุณ 2 กับคุณ 3 ในวันที่ 12 ตุลาคม ก็คือหลังวันประชุมไปแล้วตั้ง 1 วันเต็มๆ ผลก็คืออะไรครับ ในวันประชุมก็มีแค่คุณหนึ่งมาปรากฏตัวอยู่คนเดียว คนเดียวจริง ๆ ครับ แต่ด้วยเสียงข้างมาก 80%ที่อยู่ในมือ เขาก็เลยจัดการลงมติแต่งตั้งกรรมการคนใหม่ไปเลย ด้วยตัวคนเดียวนี่แหละครับ แน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้มันไม่จบง่าย ๆ อยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน คุณ 3 ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเสียงข้างน้อยเนี่ย ก็ยื่นฟ้องต่อศาลทันทีเลยครับ และนี่แหละครับ คือคำถามสำคัญที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ คือไอ้มติที่ออกมาจากการประชุมคนเดียวเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วจริง ๆ หรือ เรามาสืบสวนไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คุณสามเขาก็ยกประเด็นทางกฎหมายขึ้นมาสู้หลักๆ เลย 2 ข้อครับ ข้อแรกเขาบอกว่าจดหมายเชิญประชุมเนี่ยมาถึงช้าเกินไป และข้อ 2 อันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าการประชุมที่มีคนเข้าร่วมแค่คนเดียวเนี่ยมันไม่นับว่าเป็นการประชุมที่สมบูรณ์ 2 ประเด็นนี้แหละครับที่เราจะมาเจาะลึกกัน เอาล่ะ เรามาเริ่มการสืบสวนกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ มาดูกันที่เรื่องความถูกต้องของหนังสือเชิญประชุมนี้แหละครับ ว่าตกลงแล้วมันถูกหรือมันผิดกันแน่ พอไปเปิดดูกฎหมายในมาตรา 1175 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนมากเลยครับ ใจความสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ 10 เส้นเลย คือคำว่า ให้ส่ง ก่อนวันประชุมไม่น้อยกว่า 7 วัน ทีนี้พอเรามาเทียบกันจะๆเลยนะครับ กฎหมายกำหนดให้ส่งก่อนประชุมอย่างน้อย 7 วัน และสิ่งที่บริษัททำคืออะไร เขาส่งหนังสือวันที่ 1 ตุลาคม เพื่อนัดประชุมวันที่ 11 ตุลาคม ซึ่งนับดูแล้วมันคือ 10 วันล่วงหน้าเลยนะ เห็นภาพไหมครับว่ากฎหมายเน้นที่วันส่ง ไม่ใช่ว่าจดหมายจะไปถึงวันไหน ดังนั้นนะครับสำหรับข้อกล่าวหาแรกเนี่ยศาลก็เลยตัดสินว่าการส่งหนังสือบอกกล่าวนั้น ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ เพราะว่าบริษัทเนี่ยได้ทำตามตัวบทกฎหมายทุกอย่างเป๊ะๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องมันยังไม่จบ เรามาต่อกันที่การสืบสวนส่วนที่ 2 ซึ่งเป็นประเด็นที่ซับซ้อนกว่าเดิมอีกนิดนึงครับ นั่นก็คือนิยามของคำว่า การประชุม คนเดียวเนี่ยมันพอจะเป็นองค์ประชุมได้จริง ๆ หรอ เรามาดูที่กฎหมายอีกมาตราหนึ่งครับ มาตรา 1178 กฎหมายใช้คำที่สำคัญมาก ๆ เลยว่า ผู้ถือหุ้นมาเข้าประชุมรวมกันคำว่ารวมกันเนี่ยแหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญของประเด็นนี้เลย คือถ้าเราดูที่เจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยคำว่าประชุมมันก็ต้องหมายถึงการมีคนมากกว่าหนึ่งคน มาเจอกัน มาคุยกัน มาหารือกันใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคืออะไร มีคุณหนึ่งอยู่แค่คนเดียว แล้วแบบนี้จะไปประชุมกับใครล่ะครับ มันก็เลยขัดกับความเข้าใจพื้นฐานของคำว่าการประชุมไปเลย และด้วยเหตุผลนี้เองครับศาลก็เลยมีคำตัดสินที่น่าสนใจมาก ๆ ในข้อกล่าวหาที่ 2 ว่า การประชุมครั้งนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ เพราะการประชุมที่มีคนอยู่แค่คนเดียว ไม่ถือว่าเป็นการประชุมที่สมบูรณ์ตามกฎหมายนั่นเอง มาถึงบทสรุปกันแล้วนะครับ เราจะมาสรุปคำตัดสินที่มันออกมาสองทางแบบนี้ แล้วมาดูกันว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ ตารางนี้สรุปทุกอย่างให้เห็นภาพชัดเลยครับ ข้อกล่าวหาเรื่องจดหมายช้า รอดไป เพราะบริษัททำตามกฎหมายมาตรา 1175 เรื่องการส่งเป๊ะๆแต่ข้อกล่าวหาเรื่องมาประชุมคนเดียว กลับทำให้การประชุมทั้งครั้ง กลายเป็นโมฆะไปเลยครับ ตามหลักการของมาตรา 1178 ครับ เรื่องนี้ให้ข้อคิดสำคัญกับเราเยอะเลยนะครับ อย่างแรกเลยจำไว้เลยว่ากฎหมายเนี่ยเขาสนใจวันที่ส่ง ไม่ใช่วันที่ได้รับ อย่างที่สองการประชุมมีความหมายในตัวของมันเองครับ คือต้องมีคนมากกว่าหนึ่งคนเสมอ อย่างที่ 3 ถึงแม้จะมีหุ้นเยอะล้นฟ้าขนาด 80%ก็ไม่สามารถจัดประชุมคนเดียวให้มันถูกต้องได้ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ การทำถูกกฎหมายแค่ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะถูกต้องไปทั้งหมดนะครับ สุดท้ายนี้ คดีนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะครับว่า ในโลกของกฎหมายเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากัน ระหว่างการทำตามตัวบทกฎหมายที่เขียนไว้ทุกตัวอักษรเป๊ะๆหรือว่าคือการเข้าใจและยึดมั่นในเจตนารมณ์ที่แท้จริงของกฎหมายนั้นๆ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ